มหาวิทยาลัยศิลปากร ร่วมกับ G&E Center และ Active Citizen เสนอ โครงการ save green add trees
โครงการ Save Green Add Trees วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้แก่นักศึกษาได้ตระหนักรู้ 2. เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่บริเวณหลังเรือนไทย และช่วยในการลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในอนาคต 3. เพื่อให้นักศึกษาได้มีความสามัคคีกันในการทำงาน และช่วยส่งเสริมการพัฒนาสังคม ลักษณะของกิจกรรม เป็นการร่วมกันปลูกต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม คือ ต้นปีบ ในบริเวณหลังเรือนไทยที่ติดกับที่ทิ้งขยะ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และเป็นการช่วยลดกลิ่นเมื่อต้นปีบโต และเพิ่มออกซิเจนให้บริเวณนั้น ที่มา จากการที่พวกเราได้คิดและสำรวจ ได้พบว่าบริเวณหลังเรือนไทยที่ติดกับบริเวณที่เก็บขยะนั้นมีกลิ่น และมีต้นไม้จำนวนน้อย พร้อมทั้งทางมหาลัยได้แนะนำให้ปลูกต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม เป็นพันธุ์ไม้ไทย โดยพวกเราได้คิดปลูกต้นไม้ต้นปีบ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศ และจะออกดอกที่ส่งกลิ่นหอม และเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน เหมาะสมแก่การปลูกในบริเวณเรือนไทยเป็นอย่างมาก และเป็นการพยุงดินไม่ให้ดินพังทลาย พร้อมทั้งเมื่อโตแล้ว ก็จะเป็นร่มไม้ใหญ่
ชื่อฮันค่ะ
ชื่อเปียโนค่ะ
เคียค่ะ
จ๋าค่ะ ชื่อเล่นกลุ่ม2นะคะ
พิมพ์ค่ะ
อ้ำค่ะ
ชื่อไกครับ
ชื่อภูครับ
งั้นขอชื่อเล่นของกลุ่ม3นะครับ
ชื่อมอนค่ะ ชื่อตาลค่ะ ชื่อเจี๊ยบค่ะ
กลุ่ม4ขอชื่อเล่นแต่ละคนหน่อยนะครับ
นามิค่ะ
ชื่อครีมค่ะ
ชื่อปริมค่ะ
ก็เดี๋ยวรบกวนกลุ่ม5แนะนำตัวกันหน่อยนะครับ
บัมเบลค่ะ
ขิมค่ะ
หนูใหญ่ค่ะ
ปอยค่ะ
คิดว่าผลลัพธ์ของโครงการเป็นไปที่คาดการไว้หรือเปล่าคะ
คาดการไว้ค่ะ
ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ค่ะ
เป็นไปตามที่คาดการไว้ค่ะ
ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ค่ะ
แล้วได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำโครงการนี้คะ
ก็ได้เรียนรู้เพื่อนใหม่ค่ะ เพื่อนใหม่ในแต่ละชั้นปีแล้วก็ได้รักมหาลัยเราด้วยค่ะ
ก็ได้รู้จักคนใหม่ๆ ได้ทำงานร่วมกันบางคนที่เคยเห็นหน้าผ่านตามา แต่ว่าไม่เคยคุยกันก็ได้คุยกัน เพราะว่าได้มาทำงานร่วมกันมากขึ้น
ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ค่ะ แล้วก็ได้ไปที่ที่ไม่รู้จักในมอด้วยค่ะ ที่เพิ่งเคยไปครั้งแรกด้วย ก็เพิ่งรู้ว่ามีที่นี้เหมือนกันค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้คุยกับเพื่อนใหม่ ๆ มากขึ้น ได้คุยกับเพื่อนชั้นปีตัวเองก็รุ่นน้องค่ะ แล้วก็ได้ไปที่ในมอที่ใหม่เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ
ขอความรู้สึกต่อโครงการนี้ด้วยครับผม
เป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วมันสามารถช่วยลดโลกร้อนได้ครับ
เป็นโครงการที่รู้สึกว่าทำไปแล้วมีประโยชน์ครับ แล้วก็สามารถไปใช้ได้จริงในระยะยาวครับ
คำถามแรกนะครับ ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำโครงงานนี้นะครับ
ก็สิ่งที่ได้เรียนรู้เยอะที่สุดเลยก็เป็นเรื่องของการได้ทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็การวางแผนการแบ่งงานไปจนถึงเรื่องของ การ ร่วมมือกัน ซึ่งมันเป็นทักษะที่สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้อีกเยอะเลยค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการร่วมกันกับคนอื่น ได้ทำงานต่างๆ ได้พบเจอสังคมมากมาย ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาความคิดที่ต่อยอดจากพลเมืองตื่นรู้เนาะว่า เราจะทำโครงการอะไรให้เหมาะสม ให้เหมาะสมกับที่อาจารย์คาดหวัง ให้เหมาะสมกับที่เพื่อนๆคาดหวัง เราจะทำยังไงเพื่อตอบรับความต้องการของสังคมในการเป็นพลเมืองตื่นรู้ที่เหมาะสมค่ะ
อีกคำถามหนึ่งนะครับ ได้พบเจอปัญหา อะไรบ้างระหว่างการทำโครงงานนี้หรือเปล่านะครับ
ปัญหาส่วนมากที่เราจะเจอในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่าวิชานี้มันเป็นแล้วก็ตัวงานนี้มันเป็น มันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆหลายคณะมาได้ทำงานร่วมกันก็เลยพวกเราก็เลยจะมีปัญหาในเรื่องของเวลาว่างที่ไม่ตรงกันช่วงตารางเรียนที่ไม่ตรงกันบางทีคนนั้นว่างเอ้าอาจารย์ไม่ว่างหรือว่าบางทีทั้งห้องว่างเอ้าแต่เพื่อนคนหนึ่งไม่ว่างไงค่ะก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราควรจะจัดเวลายังไงให้พอดีแล้วก็หาตรงกลางระหว่างกันให้ได้ค่ะ
คำถามแรกเลยนะครับคิดว่าโครงการนี้เป็นไปตามที่คาดหวังไหม
ก็จริงๆตัวผลลัพธ์โครงการเป็นไปได้ดีกว่าที่คาดหวังเพราะว่าจริงๆทีแรกก็ไม่คิดว่าการปลูกต้นไม้มันจะ Impact ขนาดนั้นหรือว่าอะไรเพราะว่าจริงๆไม่เคยปลูกต้นไม้ในสถานศึกษาด้วยก็พอได้มาทำงานร่วมกับเพื่อนๆใน Sec แล้วได้ไปสถานที่ที่มีคนเยอะๆทำงานร่วมกันมีการแบ่งงานเหมือนกันเนี่ย แบ่งงานได้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกดีรู้สึกว่ามันดีกว่าที่เราคิดไว้
คำถามต่อไปนะครับขอความรู้สึกต่อโครงการนี้ด้วยครับ
ก็รู้สึกว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการพัฒนามอด้วยค่ะให้แบบเหมือนปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะก็ทำให้มอเนี่ยมีความร่มรื่นขึ้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนใน Sec ด้วยค่ะเพราะเหมือนกับบางคนเนี่ยเคยเห็นแค่หน้าแต่ว่าไม่เคยรู้จักชื่อใช่ไหมคะพอได้ทำโครงการเนี่ยก็แบบรู้จักเพื่อนมากขึ้นมีการสนิทสนมกันกับเพื่อนมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆค่ะก็คือเป็นการปลูกต้นไม้ในสถานศึกษาก็พอต้นไม้มันเจริญเติบโตขึ้นก็ถือว่าได้เป็นร่มเงาของสถานศึกษาต่อไปแล้วก็ ประทับใจเพื่อนๆใน Sec ค่ะแบบทุกคนมีความสามัคคีแล้วก็ช่วยเหลือกันมากๆบางคนไม่เคยคุยไม่เคยรู้จักแต่พอได้มาทำงานร่วมกันก็เพื่อนๆน่ารักแล้วก็ช่วยกันจนถึง จุดประสงค์ที่ตั้งไว้ของโครงการค่ะ
สำหรับคำถามแรกนะครับ ทุกคนได้อะไรบ้างครับจากโครงการนี้
ความรู้สึกที่มีต่อโครงการนี้นะคะคิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์แล้วก็ช่วยสามารถแบบว่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับมหาลัยแล้วก็ สามารถปรับปรุงทัศนียภาพโดยรอบบริเวณมหาลัยได้ด้วยค่ะแล้วก็แถมยังช่วยลด แบบว่ามลภาวะต่างๆบริเวณโดยรอบก็คือพวกกลิ่นเหม็นจากขยะหรือว่าคูน้ำได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวขอความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนๆในโครงการด้วยครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าทุกคนที่มาทำงานวันนั้นเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ทุกคนได้เจอกันครั้งแรกเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักกันมากๆถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันกันแบบนี้ ทุกคนให้ความร่วมมือดีมากค่ะแล้วก็ทำให้งานที่ทำในวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าราบรื่นแล้วก็ เสร็จไปได้ด้วยดีค่ะ
ทำไมถึงเลือกต้นไม้ชนิดนี้ล่ะครับ
ที่พวกเราได้เลือกต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ก็คือต้นปีบนะคะ ก็คือต้นปีบจะมีความจะเป็นต้นไม้ไทยที่ส่งกลิ่นหอม เมื่อปลูกนะคะก็จะเข้ากับสถานที่ แล้วก็เราก็จะนำประโยชน์ของต้นปีบก็คือมีความส่งกลิ่นหอมเนี่ยมาปรับปรุงแบบว่าบริเวณโดยรอบด้วยเนื่องจากตรงนั้นมีจุดพักขยะค่ะ
หนึ่งสองสามเก่งมากค่ะ
หนึ่งสองสามชัดใจมาก
ร่วมด้วยช่วยกัน
ปังมากแม่ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ